Handle the landing.
Fate Trigger เปิดให้ลองเล่นใน Steam แล้ว Fate Trigger คือฮีโร่ชูตเตอร์เชิงยุทธวิธีสุดเข้มข้นที่ขับเคลื่อนด้วยพลังของ Unreal Engine ห้า พาผู้เล่นดำดิ่งสู่โลกอนาคตบนหมู่เกาะลอยฟ้าอันไร้ขอบเขตที่ ซึ่งสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและทุกการตัดสินใจล้วนส่งผลต่อชะตากรรมของคุณ รับบทเป็นทริกเกอร์มือปืน ผู้มีความสามารถพิเศษ เหนือมนุษย์ ซึ่งแต่ละคนมีสไตล์การเล่นทักษะ และเรื่องราวเบื้องหลังเฉพาะตัวให้ค้นหาสร้างทีมในฝันของคุณผสานการวางกลยุทธ์กับทักษะการยิงระดับสูง พร้อมเผชิญหน้ากับศัตรูในสนามรบที่หมุนเวียนตลอดเวลา ทั้งในโหมด พี วี พี ที่ต้องใช้ไหวพริบแบบเรียลไทม์หรือโหมดเนื้อเรื่อง พี วี ที่พาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลังความขัดแย้งระหว่างกลุ่มอำนาจบนฟากฟ้า ระบบเกมผสมผสานการต่อสู้ด้วยปืนที่แม่นยำกับพลังพิเศษ อันหลากหลายอัปเกรดอาวุธปลดล็อกความสามารถใหม่ๆ และเลือกคลาสที่เหมาะสมกับสไตล์ของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นนักลอบสังหารเงียบๆจากมุมมืดมือปืน แนวหน้าหรือซัพพอร์ตที่เปลี่ยนกระแสศึกได้ ในพริบตาทุกบทบาทมีความสำคัญ และชัยชนะจะเป็นของผู้ที่วางแผนได้ลึกซึ้งที่สุด ด้วยภาพกราฟิกสมจริงสุดล้ำเสียงประกอบระดับภาพยนตร์ และการออกแบบแผนที่แบบ Dynamic Fate Trigger พร้อมจะพาผู้เล่นทุกคนสู่ประสบการณ์การยิงแบบใหม่ ที่ไม่ใช่แค่การเล็งและยิงแต่คือการคิดวิเคราะห์ และนำชัยชนะมาอย่างมีชั้นเชิงบนแพลตฟอร์มที่หลากหลายทั้ง พี ซี คอนโซล และมือถือเล่นที่ไหน ก็ร่วมศึกไปพร้อมกันได้ทุกที่ทุกเวลา